ลิซ่าเตรียมขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลำเดียวกับสองหนุ่มคนดัง สื่อดังของเกาหลีอย่าง Star News รายงานว่า 3 คนดังระดับท็อปของวงการบันเทิงเกาหลี อย่าง vbts parkbogum และ lisa Blackpink เตรียมเดินทางด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลำเดียวกัน เพื่อเดินทางไปร่วมงานของแบรนด์หรูเซลีนอย่างงาน SS 2023 Menswear Collection โดยทั้ง 3 คนจะออกเดินทางออกนอกประเทศในวันที่ 24 มิถุนายนนี้ ด้วยเครื่องบินส่วนตัวที่ทางแบรนด์เซลีนเตรียมไว้ให้สำหรับโชว์ SS 2023 Menswear Collection โดยเซลีนจะมีขึ้นในวันที่ 26 มิถุนายน เวลา 9.30 น. ซึ่งถือเป็นโชว์สุดท้ายของ Men Paris Fashion Week ในปีนี้ คนวงในบอกว่าวี ลิซ่า และพัคโบกอม วางแผนที่จะเข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ในฐานะแขกรับเชิญ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ